สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอิญนะครับนักลงทุน Alpha หรือว่า Alpha Investor นะครับวันนี้มาพบกับบรรยากาศสบายๆนะไม่ได้ใช้สไลด์ทีวีแล้วนะครับโดยที่วันนี้ผมจะมาเล่านะหัวข้อคือ7+1นะคัมภีร์ลงทุนหุ้นแบบเจ้าของกิจการนะ7+1คัมภีร์นะพูดง่ายๆคือหนังสือ7+1เล่มนะครับที่เป็นคัมภีร์สำหรับนักลงทุนนะครับแบบเจ้าของกิจการนะลงทุนแบบมุ่งมั่นลงทุนแบบระยะยาวหรือบางคนก็จะเรียก VI หรืออะไรแบบนี้นะส่วนตัวผมมองว่านิยามของนักลงทุนก็คือนักลงทุนเนี่ยนิยามของ speculator นะครับนักเก็งกำไรก็คือนักเก็งกำไรนะผมว่ามันมีความแยกออกจากกันในพฤติกรรมการลงทุนที่เป็นเมนหลักของการลงทุนของเราอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่า7เล่มนะโดยที่7เล่มนี้มันถูกคัดกรองนะมันถูกคัดกรองนะครับออกมาจากการที่ผมศึกษาหนังสือการลงทุนเนี่ยมาตลอด10ปี นะศึกษาแล้วก็ใช้เองเนี่ยนะครับมาตลอด10ปีจนได้ผลลัพธ์ระดับหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะผมพยายามคัดออกมานะให้เหลือแค่เพียง7+1เล่มนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าหนังสือวันนี้เป็นหนังสือแปลนะจะไม่รวมถึงหนังสือของนักลงทุนไทยอีกหลายๆท่านที่ผมว่าเขียนได้ดีเหมือนกันนะแต่ผมพยายามเอาหนังสือแปลมาแล้วกันซึ่งผมว่ามัน advance ไปมากกว่าแล้วมันแบบได้เห็น in detail รายละเอียดที่ผมว่ามันแน่นกว่าหนังสือของคนไทยแล้วกันนะโดยภาพรวมใช้คำว่าโดยภาพรวมแต่ไม่ใช่หนังสือไทยไม่ดีนะหนังสือไทยก็ดีนะแต่วันนี้ผมจะพยายามคัดออกมาให้เหลือ7เล่มนะจากการที่ผมว่าผมอ่านหนังสือด้านการลงทุนมาไม่ต่ำกว่า 200-300 เล่มแล้วนะครับในรอบ10ปีเนี่ยนะไม่ต่ำกว่า 200-300 เล่มแล้วนะไม่นับหนังสือการทำธุรกิจอย่างอื่นอีกอะไรเงี้ยนะซึ่งคัดมาเฉพาะ7เล่มเนี้ยนะผมว่ามันเพียงพอที่จะทำให้นักลงทุนที่มุ่งมั่นเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะนักลงทุนหุ้นเนี่ยที่มุ่งมั่นสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับโอเคอารามาบทกัน2นาทีแล้วไปดูกันดีกว่าว่าผมจะมาแนะนำ7เล่มเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยผมพยายามเลเวลนะครับความยากของแต่ละ เล่มออกมานะโดยเริ่มจากเล่มที่มันง่ายก่อนนะโดยเริ่มจากเล่มที่มันง่ายๆก่อนแล้วนะครับซึ่งไปกันเล่มแรกเลยดีกว่านะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือคลาสสิกที่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นรุ่นน้องเป็นอะไรที่เข้ามาตลาดใหม่ๆผมก็แนะนำหมดนะครับคือหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มแรกเนี่ยคือหนังสือชื่อเหนือกว่า Wall Street นะครับหรือ One Up on Wall Street นะครับคนเขียนนั่นคือ Peter Lynch นะคนเขียนคือ Peter Lynch นะครับซึ่งหนังสือเนี่ยความยาวประมาณสัก300กลางๆหน้า360หน้าประมาณนี้นะครับ หนังสือเนี่ยถูกเขียนขึ้นของ Peter Lynch เองเนี่ยเขียนขึ้นตั้งแต่ปี 1989 โอ้โหถ้าคิดก็กี่ปีแล้วอะ30 ปีแล้วนะ30 ปีแล้วนะครับซึ่งยังบอกได้เลยว่ายังเป็นหนังสือเล่มที่เหมาะสำหรับมือใหม่และก็มือเก่าที่สามารถวนกลับไปอ่านกี่รอบก็ได้เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ เขียนด้วยภาษาที่เรียบง่ายนะครับเขาบอกถึงวิธีการจำแนกหุ้นออกมาเป็น 6 ประเภทนะหุ้นที่เป็นลักษณะการเติบโต หุ้นแข็งแกร่ง หุ้น turnaround หุ้นวัฏจักรอะไรเงี้ยนะเขาแบ่งแยกออกมาเป็น 6 ประเภทนะครับและในแก่นการลงทุนระยะยาวของเขาเขาสอดแทรกแนวคิดการลงทุนที่มันแบบ ถูกต้องและมันเรียบง่าย และมันสามารถปรับใช้ให้เข้ากับรายย่อยได้ บอกได้เลยว่าเหมาะกับรายย่อย การสอบหาหุ้นที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเป็น character ของหนังสือเล่มนี้ที่แบบผมว่าแบบโอ้โหแบบ หาอ่านเล่มไหนไม่ได้นะครับเขาจะไม่ได้แบบอิงวิชาการจ๋าๆแต่แบบเหมาะสำหรับมือใหม่นะซึ่งเล่มนี้บอกได้เลยว่าแบบ Ultra Highly Recommend สำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับเหมาะมากๆนะซึ่งหนังสือของภาษาไทยแปลอยู่ราคาอยู่388 บาทนะผมว่าเป็นเล่มที่จุดเริ่มต้นที่ดีที่อยากจะให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆ ถ้าเราจะลงทุนระยะยาวเนี่ยเราอ่านเล่มนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน match กับเราไหมนะครับกับเล่มหนึ่งเนาะ ต่อมาคือเล่ม2นะเล่ม2เนี่ยเป็นเล่มที่ตัวผมเองผมก็ว่าเป็นเล่มอมตะเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเล่ม2เนี่ยชื่อหนังสือคืออันนี้นะครับคือ นะ นักลงทุนดันโดนะครับหรือว่า Dhandho Investor ของโมนิชพาไบนะครับเป็นกลยุทธ์การลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่ำแต่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับลงทุนแบบความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูงว่ามันมีอยู่จริงในหนังสือเล่มนี้นะซึ่งผมอ่านแล้วผมก็แบบมันลบล้างคำที่แบบเราเคยอ่านเราเคยเจอกันบ่อยๆนะคำว่า high risk high return อะไรเงี้ยนะพออ่านเล่มนี้เสร็จรู้สึกเลยว่าเออจริงๆมันมีกลยุทธ์การลงทุนอยู่นะที่มัน low risk แต่ high return ได้นะครับนะซึ่งหนังสือเล่มนี้ มี case study เยอะนะมี case study เยอะอยู่พอสมควรนะเป็นเคสธุรกิจจริงนะครับแล้วเขาก็เล่าเรื่องได้แบบน่าสนใจนะเล่าเรื่องกรณีศึกษาของการลงทุนได้แบบน่าสนใจมากแล้วนะครับโดยที่หนังสือเล่มนี้อ่านได้ง่ายๆเลยเพราะว่าหนังสือความหนาเนี่ย200 หน้าเองนะ200 หน้ากับราคา 200 บาทนะ200 หน้ากับ 200 บาท ซึ่งปกนี้น่าจะเป็นปกหายากและปกใหม่น่าจะเป็นปกสีฟ้านะครับปกสีฟ้าฟ้านะซึ่งแนะนำให้มีกันทุกคนเหมือนกันนะครับเลเวลความยากผมว่าก็พอๆกับเล่มแรกนะอาจจะยากกว่านิดหน่อยนะแต่ผมว่าโดยรวมอ่านสนุกไม่แพ้กันอ่านสนุกไม่แพ้กันเลยนะครับเนาะจบกันไปกัน 2 เล่มนะไปต่อกันเล่มที่ 3 ดีกว่านะครับเล่มที่ 3 เนี่ย เป็นเล่มนี้นะ The New Buffettology นะครับ Buffettology นะ Buffettology นะหรือว่าภาษาไทยว่าอะไรเนี่ยลงทุนอย่าง Warren Buffett นะครับซึ่งคนเขียนเนี่ยคือคุณ Mary Buffett กับ David Clark นะซึ่ง Mary Buffett เนี่ย story ก็คือเขาเคยเป็นสะใภ้ของปู่บัฟเฟตของเรานะครับแล้วเขาก็พยายามเขียนเล่มเนี้ยให้ออกมาตามความเข้าใจของเขาเองแหละนะว่าปู่บัฟเฟตเนี่ยลงทุนแบบไหนนะครับถึงสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้นะซึ่งหนังสือเล่มนี้ความหนาก็หนาหน่อยนะครับหนาประมาณเกือบเกือบ400 หน้า 380 กว่าหน้ากับราคา 320 บาทนะครับเล่มนี้ผมว่าเป็นเล่มที่เหมาะกับมือใหม่เหมือนกันนะแล้วเหมาะกับคนลงทุนระยะยาวแบบเจ้าของกิจการอย่างแท้จริง เพราะว่าในตรงสูตรคำนวณเนี่ยในตรงการเลือกหุ้นตั้งแต่การเลือกหุ้นก่อนนะเขาแบบ จะแนะนำหุ้นที่แบบใช้คำว่ามีความแข็งแกร่ง มากๆนะพูดง่ายๆคือเขาใช้คำว่า customer monopoly นะคือมีความแบบยึดครองครอบครองแบบลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยนะธุรกิจ มันแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะมีสูตรวิธีการคำนวณมูลค่านะการประเมินมูลค่าการพิจารณาตัวธุรกิจด้วยแบบ ROE ROIC นะครับรวมถึงการทำแบบโปรเจกต์ IRR ระดับแบบ 10 ปีนะเขาจะชอบทำแบบการคำนวณ IRR ระดับ 10 ปีแบบเนี้ยให้ดูคร่าวๆนะครับระดับ 10 ปีออกมานะซึ่งผมว่าเป็นแก่นการลงทุนแบบเหมาะสำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบเจ้าของกิจการนะจะเข้าใจมันง่ายแล้วก็ make sense นะมันจะไม่เหมาะกับสไตล์เก็งกำไรรายไตรมาสรายแบบรายเดือนรายวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยผมว่าอ่านเล่มนี้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าคนที่แบบมองระยะยาวๆผมว่าลงทุนเล่มนี้ ลงทุนแล้วถึงแก่นดีนะคือการคำนวณแบบเนี้ยมันเหมือนกับเราสามารถ ล็อกกำไรหรือว่าเราแบบสามารถสร้างกำไรได้แบบเป็นผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีในระยะแบบระยะยาวๆเลยนะครับสามารถคิดแบบนั้นได้นะหมดกันไปกับ3เล่มนะซึ่ง3เล่มแรกเนี่ยบอกได้เลยว่า ถ้าใครที่จริงจังมากๆเพื่อนๆที่ลงทุนมาจริงจังมากมากๆเข้ามาลงทุนเนี่ยผมจะแนะนำว่า3เล่มนี้ควรอ่านจบภายใน1เดือน ผมก็จะ challenge เขาอย่างนั้นเลยว่าถ้า3เล่มนี้คุณจบภายใน1เดือนเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จด้านการลงทุนคุณสูงมากเพราะว่าสุดท้ายการลงทุนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการอ่านหนังสือเยอะมากนะครับอ่านหนังสือเยอะมากเพราะว่าเราต้องอ่านงบการเงินนะครับทำประเมินกำไรประเมินอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นี่นั่นเต็มไปหมดซึ่งผมว่าถ้าแบบสามารถฝ่าด่านอรหันต์ในการอ่าน3เล่มจบได้ภายในเดือนเดียวได้เนี่ยผมว่าก็มีสิทธิ์ success ได้แล้วนะครับซึ่งถ้า3เล่มนี้ยังอ่านจบไม่ได้เนี่ยผมว่าก็น่าจะเหนื่อยนะในระยะยาวก็น่าจะเหนื่อยนะครับไปกันเล่ม4ดีกว่านะเล่ม4เนี่ยคือเล่มที่ลงลึกมากขึ้นแล้วนะครับผมมีแต่เวอร์ชั่นเก่านะลองดูกันแล้วกันเป็น Beating the Street นะครับของ Peter Lynch เช่นเคยนะซึ่งภาษาไทยเนี่ยคืออะไรนะสุดยอดการลงทุน ลงทุนอย่าง Peter Lynch นะครับลงทุนอย่าง Peter Lynch ซึ่งหนังสือเล่มนี้หนามากเลยนะหนาประมาณสัก500หน้า นะหนา500หน้าเลยนะครับซึ่งเหมาะกับคนที่จริงจังแล้วนะซึ่งจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ผมว่ามันคือเรื่องของ case study นะหนังสือเล่มนี้จะรวบรวม case study ของที่ Peter Lynch ลงทุนวิธีการคิดของเขานะครับจากหุ้น6ประเภทที่เขาแบ่งมาเนี่ยนะเขาก็จะเอามาจำแนกให้ดูเช่นแบบหุ้นวัฏจักรอะไรอย่างเงี้ยนะเขียนออกมาแล้วแบบทำให้เราเห็นภาพได้เลยว่าโอกาสการลงทุนมันมีอยู่สม่ำเสมอให้กับเราที่มุ่งมั่นในการเขาเรียกพลิกหินทุกก้อนนะปีเตอร์ลินช์เขาใช้คำนี้เลยคือคุณพลิกหินทุกก้อนเนี่ยคุณจะเจอเพชรเม็ดงามขึ้นมาเองนะความหมายคือเป็นแบบนั้นนะครับ500หน้ากับราคา350บาทเทียบเท่าราคาคุ้มมากนะครับแล้วก็เทียบเท่ากับเวลาที่เราอ่านเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงเดือนหนึ่งในการทำความเข้าใจกับมันอย่างถ่องแท้เนี่ยนะครับเดือนหนึ่งแล้วก็ต้องเอามาถอดแบบ case study ของเขาอีกให้มันมาให้เขาดูด้วยว่าแบบเอ้ยมันเหมาะกับหุ้นไทยสไตล์แบบไหนอะไรเงี้ยนะผมว่าก็เป็นหนังสือที่คุ้มค่ากับการใช้เวลาอ่านบวกกับราคาที่คุ้มค่ามากๆเล่มหนึ่งเลยนะครับซึ่งเล่มนี้ย้ำอีก เพิ่มอีกนิดนึงว่ามันเจ๋งแค่ไหนผมว่าตลอด9ปี10ปีที่ผมลงทุนมาเนี่ยผมได้ไอเดียการลงทุนจากหนังสือเล่มนี้ มาตลอดนะที่สร้างผลตอบแทนที่ผมใช้เวลาเพียงแบบ 1-2 ชั่วโมงต่อวันในการแบบหาหุ้นในการอ่านเรื่องหุ้นในการศึกษาการลงทุนหุ้นเนี่ยนะแล้วได้ผลตอบแทนแบบความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนแบบระดับสูงระดับหนึ่งแล้วกันนะ20 กลางๆเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยนะครับแบบทบต้นทบดอกติดกัน9 ปี 10 ปีเนี่ยนะผมว่ามันเกิดจากไอเดียเล่มนี้เยอะมากนะซึ่งมันเป็นเหมือนกับเปรียบเทียบคือเราเล่นท่าง่ายในการเลือกการลงทุนนะเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเล่นท่าพิสดารในการลงทุนมากมายนะแค่เล่มนี้ผมว่าก็เพียงพอนะครับจบกันไปกับ 4 เล่มแล้วเนาะเล่มที่5นะเล่มที่ 5 จะแหวกแนวมาหน่อยนะคือเล่มที่ชื่อว่า Why Moats Matter นะครับหรือว่าภาษาไทยคือหุ้นดีต้องมีปราการนะหุ้นดีต้องมีปราการ ซึ่งคนเขียนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทีม Research ของ Morningstar นะซึ่งเขาพยายามแบบเอาเรียบเรียงแนวคิดของ moat คือคูเมืองทางเศรษฐกิจนะครับวิธีการลงทุนที่แบบเราลงทุนแบบเจ้าของกิจการเนี่ยคือเราจะพยายามเสาะหาธุรกิจที่มันมีความแข็งแกร่งทางตัวธุรกิจอะนะที่ไม่สามารถคู่แข่งไม่สามารถจะเจาะบุกเข้ามาได้ ซึ่งธุรกิจแบบนี้มันจะทำให้เราแบบใช้คำว่าเราสามารถประเมินมูลค่า หรือประเมินกิจการ หรือประเมินกระแสเงินสดหรือกำไรอนาคตได้แบบได้แม่นยำขึ้นเนี่ยนะครับตรงนี้มันเป็นจุดแข็งของธุรกิจที่มีคูเมืองแข็งแกร่งนะซึ่งเขาก็มาจำแนกเป็นแบบ 5-6 ประเภท 4-5 ประเภทอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีแบรนด์ เป็นเรื่องของการมีแบบ network effect switching cost เป็นเรื่องของ efficient scale อะไรเงี้ยนะมันจะมีแบบหลายอย่างมาก ซึ่งมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถเข้าไปแกะดูได้นะว่าธุรกิจแบบไหนล่ะ ที่มันมีคูเมืองทางเศรษฐกิจ มันมี moat นะครับมันมี moat หรือว่าความแข็งแกร่งของการแข่งขันได้เนี่ยมันก็จะทำให้ธุรกิจมันสามารถแข็งแรงอยู่ได้ แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะซึ่งเล่มนี้ผมว่าทำมาได้ดีมากมี case study ด้วยในแต่ละภาคส่วนนะครับก็แนะนำกันนะโดยหนังสือเล่มนี้ ความยาวประมาณสัก 370 กว่าหน้านะครับฉบับแปลไทยเนาะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เขียนผมจำได้ว่าใหม่หน่อยเนี่ยเขียนของภาษาอังกฤษนะตอนปี 2014 นะถือเป็นเล่มใหม่เล่มหนึ่ง 2014 นะครับระยะเวลา 7 ปีนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปไวขึ้นนะเราก็ต้องศึกษารูปแบบ business model ใหม่ๆมากขึ้น แต่ผมว่าแก่นของเล่มนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะว่าเอ้ยโมเดลแบบ business แบบนี้มันกำลังสร้าง moat หรือคูเมืองแบบไหนขึ้นมานะความหมายคือเป็นแบบนั้นนะครับจบกันไป 5 เล่ม นะเล่มที่ 6 นะก็อันนี้ผมไล่ลำดับความยากมาเรื่อยๆเลยนะเล่มแรกก็จะง่ายหน่อยนะครับ2เล่มนี้ก็จะยากขึ้นละนะเล่มนี้เป็น case study เยอะเล่มนี้ก็ผมว่าก็ยากขึ้นนะเป็นเรื่องของธุรกิจมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อมาคือเล่มที่6นะคือเล่มที่ผมว่าใครหลายๆคนไม่น่าจะ ที่ไม่ใช่ตัวจริงอ่ะผมว่าไม่ค่อยอ่านกันนะอ่านกันไม่จบหรอกผมว่ามันมีความลึกระดับหนึ่งของหนังสือแล้วผมว่ามันแยกได้แล้วนะ5เล่มนี้ผมว่าแยกได้แล้วว่าคุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะแต่เล่มที่6เนี่ยผมว่าตัดกันเลยคัดกันเลยที่ตรงนี้ว่าหยุดและพอแล้วหรือไปต่อนะครับคือเรื่องของเนี่ยคมปัญญาวอร์เรนบัฟเฟตหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ย The Essays of Warren Buffett นะครับ Lessons for Investor and Manager นะเล่มนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีปกใหม่หรือเปล่านะเป็นเล่มนี้นะครับโดยที่เล่มนี้ข้อดีของมันเลยคือเขาเนี่ยพยายามคัดออกมานะคัดลอก บางส่วนบางตอนของรายงานประจำปีนะรายงานประจำปีของบริษัท Berkshire Hathaway พูดง่ายๆถ้าอยากจะเอาอ่านหนังสือเล่มเดียวที่ปู่วอร์เรนบัฟเฟตเป็นคนเขียนเนี่ยมันคือเล่มนี้เลยนะปู่วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยเหมือนเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเขาคัดมาจากนั้นจากในรายงานประจำปีนะซึ่งคนคัดออกมาก็เก่งมากแหละนะครับโดยที่เขาพยายามจำแนกออกมาว่าเฮ้ยไอ้ บทความเนื้อหาแบบเนี้ยมันควรจะอยู่บทไหนนะครับเช่นอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนอยู่กับการลงทุน สินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นนะครับเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นเกี่ยวกับการควบรวมกิจการเกี่ยวกับการบัญชีและการประเมินมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจำแนกออกมาให้หมดเลยซึ่งผมว่ามันเยี่ยมมากๆนะแต่ต้องยอมรับก่อนว่าหนังสือเนี่ย ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ผมแนะนำอ่านภาษาอังกฤษเพราะว่าหนังสือภาษาไทยพอผมมาอ่านก็ยอมรับว่า มันอาจจะขาดเนื้อสารบางส่วนที่ผมว่าหนังสือเขาอยากสื่อสารมานะครับโดยที่หนังสือเล่มนี้มันอาจจะเก่าหน่อยนะปีที่ ของเมืองนอกเนี่ยฉบับเมืองนอกเนี่ยคือเขียนตั้งแต่ 1997 1997 เลยซึ่ง 30 ปีแล้วเอ้ย เท่าไหร่อ่ะก็ 20 กว่าปีแล้วนะซึ่งมันทำให้แบบถ้าเราอยากอัปเดตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปอ่าน ตัวรายงานประจำปีของ Warren Buffett เพิ่มเติมนะผมแนะนำแบบนี้นะครับว่าต้องอ่านเพิ่มเติมแล้วก็จะ get เข้ามากขึ้นนะโดยที่คืออย่างนี้ไอ้บางครั้งเนี่ยพอเอาปู่ Warren Buffett ปู่มาให้ดูบ่อยๆบางคนจะบอกโอ้ยมัน out trend ไปแล้วผลตอบแทนเขาไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ถูกต้องแหละที่การลงทุนอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลง develop ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเปรียบเทียบสมัยก่อนเนี่ยปู่ Warren Buffett เองอ่ะกับอาจารย์คนแรกเนี่ยนะครับ teacher คนแรกของเขาเนี่ยคือ Benjamin Graham เนี่ยเขาก็เชื่อในเรื่องของการดูงบดุลในเรื่องของการดูแบบ price per book ในเรื่องของแบบการแบบดูเชิงปริมาณเป็นหลักนะแต่พอมาถึงจุดหนึ่ง โอ้ยโทษครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนวิธีการลงทุนนะเขาก็เริ่มเปลี่ยนวิธีการลงทุนไปลงทุนแบบ อ่าน อาจารย์คนที่2ของเขาเนี่ยเฟรดริกฟิชเชอร์เนี่ยนะเขาก็เริ่มศึกษาในตัวคุณภาพของตัวธุรกิจ ศึกษาธุรกิจที่มีคูเมืองล้อมรอบนะครับศึกษาจากการแบบลงลึกในตัวคุณภาพของตัวธุรกิจจริงๆนะเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมดานะครับ6หมดจบไปกับ6เล่มนะซึ่งเล่มนี้อ่านยากบอกเลยอ่านยากนะครับเหมาะกับคนที่มีฐานการศึกษาธุรกิจระดับหนึ่งการลงทุนระดับหนึ่งแล้วนะครับและเล่มสุดท้ายนะของ 7 เล่มนะอรหันต์คือเล่มนี้ The Most Important Thing นะครับ Illuminate นะครับหรือว่าภาษาไทยว่าแก่นการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับคนเขียนคือ Howard Marks Howard Marks ก็เป็น hedge fund เป็น fund manager ท่านหนึ่งที่เก่งมากนะครับโดยที่เล่มนี้บอกได้เลยว่าไม่เหมาะกับมือใหม่เลยนะเหมาะกับมือที่เก๋าระดับหนึ่งลงทุนมาระดับหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็ตั้ง criteria แล้วกันว่าประมาณสัก 2-3 ปีขึ้นนะ 2-3 ปีเพื่อให้เราเข้าใจมีประสบการณ์การลงทุนระดับหนึ่งและคุณจะอ่านเล่มนี้ได้ดีขึ้น เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยนะครับย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเนี่ยผมก็อ่านเล่มนี้เป็นแบบ หลังจากลงทุนมาแค่ปีเดียวผมยอมรับเลยว่ามันเป็นหนังสือการลงทุนที่แบบผมว่าตอนนั้นนะคิดนะแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่านแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่อินเลยนะครับแต่พอลงทุนมาจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยครบ cycle เนี่ยนะ7 8 9 ปีเนี่ย10 ปีเนี่ยนะครับรู้สึกว่าหลังจากนั้นมาผมอ่านหนังสือเล่มนี้ทุกปีเลยนะผมอ่านหนังสือเล่มนี้ทุกปีติดกันมา3 ปีแล้วนะติดกันมา3 ปีแล้วนะครับซึ่งมันทำให้แบบมันจะเน้นไปทางจิตวิทยาเน้นไปทางภาพรวมเน้นไปทางแบบหลักการทางแก่นทางแบบ mindset ทางอะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับคือเขาไม่มาบอกนะว่าเลือกหุ้นยังไงหาหุ้นยังไงอะไรเงี้ยนะคือบอกได้เลยว่าเนี่ยสองเล่มนี้ไม่มีหรอกนะที่จะมาบอกว่าหาหุ้นยังไงวิธีการคัดเลือกหุ้นวิธีการประเมินมูลค่าไม่มีนะมันจะเป็นแบบแก่นเป็นหลักการเป็นแบบเชิงปรัชญาใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่ามันจะเป็นปรัชญาการลงทุนแบบเยอะมากนะครับซึ่งส่วนตัวก็ highly recommend แต่ความยากมันก็เลเวลตามประสบการณ์ตามอะไรเรามาด้วยนะครับก็จบกันไปกับ7เล่มนะซึ่ง7เล่มนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคัมภีร์อรหันต์แล้วนะคือสามารถผ่า7ด่านอรหันต์ได้แล้วเนี่ยผมว่าการลงทุนคุณจะเรียบง่ายมากขึ้นนะครับและหลังจากนั้นนะไม่ว่าจะผ่านยุคผ่านสมัยไปแค่ไหนอ่ะคุณปรับเปลี่ยนแบบไอ้เปลือกมันหน่อยแต่แก่นของมันเนี่ยผมว่า7เล่มนี้ก็ทำให้คุณแบบมีแก่นการลงทุนที่แข็งแรงแล้วนะครับถ้าผ่านด่านนี้ไปได้นะสำหรับเล่มที่8สำหรับเล่มที่8เนี่ย7+1เนี่ยสำหรับเล่มบวก1เนี่ยเป็นเล่มที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคือจะมีคนแบบมักจะ กลัวกันมากว่าเฮ้ยไม่ได้เรียนบัญชีมาอ่านงบการเงินไม่เป็นหรือแบบไม่เข้าใจเรื่องการเงินของแบบเขาเรียก corporate finance นะคือเป็นการเงินของบริษัทหรือตัวองค์กรเนี่ยผมแนะนำเล่มนี้เลย เหมือนภาคใหม่จะเป็นสีเหลืองนะผมเห็นล่าสุดจากตอนงานสัปดาห์หนังสือนะครับคือหนังสือชื่อว่าจัดการอะไรเนี่ยฉลาดรู้ทางการเงิน Financial Intelligence นะครับของสำนักพิมพ์เนี่ย Harvard Business Press นะครับ Harvard Business Press นะซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมว่าแบบ ส่วนตัวผมชอบมากคือตัวผมเองผมไม่ได้จบการเงินมานะผมก็จบสายสุขภาพมาอย่างเงี้ยนะพบว่าแบบเราไม่มีความรู้ความเข้าใจเบสิกเลยแต่เราพออ่านเล่มนี้เราเก็ตเลยว่าเฮ้ยถ้าเราจะเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการจริงๆอ่ะมันต้องมีหลักคิดความเข้าใจของตัวธุรกิจอ่ะตามแบบนี้นะตามแบบนี้ซึ่งแบบโอ้โหแบบผมว่ามันคุ้มค่ามากนะหนังสือเล่มนี้ราคา310 บาทนะความหนาประมาณสัก350 หน้านะครับโดยที่แบบมันเยี่ยมมากจริงๆนะมันจะทำให้เหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจด้วยอ่ะนะคนทำธุรกิจที่อยากรู้เรื่องการเงินของตัวธุรกิจของตัวเองนะครับกับนักลงทุนนะเล่มเนี้ยเป็นเล่มไอเทมลับของผมที่แบบเป็น7+1นะครับก็จบกันไปกับ8เล่มนะ7+1ซึ่งบอกได้เลยว่าอ่านจบแล้วทำตามแล้วลุยเนี่ยผมว่าสำเร็จแน่นอนสำเร็จมากสำเร็จน้อยขึ้นอยู่กับการที่คุณเอาแบบความรู้จากตรงเนี้ยไปลงทุนไปลงแรงอีกทีในการหาหุ้นในการลงทุนนะครับแล้วก็อยู่ที่จิตวิทยาของคุณละนะครับผมย้ำอยู่เสมอว่าการลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจาก2ปัจจัยนะอย่างแรกคือมันเกิดจาก business return นะผลตอบแทนของฝั่งการประกอบธุรกิจจริงที่เขาทำกันอยู่นะครับแล้วเราลงทุนได้ ราคาที่มันจะได้ business return เท่าไหร่นะครับและอีกขาหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของ psychology return คือความกลัวความโลภของมนุษย์เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราซื้อได้ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็จะเปิดโอกาสให้เราขายได้ในราคาที่แพงมากๆนะครับมันหลักการมันเป็นแบบนั้นนะเสร็จปุ๊บ บอกได้เลยว่าไอ้ตัวหนังสือเนี่ย7เล่มผมจบที่เท่านี้นะบอกก่อนเลยว่าจบเท่านี้นะครับหลังจากนี้ไปผมจะเล่าประสบการณ์อะไรบางอย่างนะขอเวลาสัก 3-4 นาทีสำหรับคนที่สนใจละกันสนใจความเป็นวิถีอัลฟาละกันนะครับล่าสุดเนี่ยผมไปกินข้าวกับบ้านทางบ้านแฟนมาทางครอบครัวของแฟนมานะครับก็ไปกินกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายของแฟนนะครับปรากฏว่าก็มีการคุยกันเรื่องหนึ่งว่าน้องเนี่ยด้วยความที่จบมาใหม่จากเมืองนอกเขาก็ตั้งคำถามใหม่เลยว่าเนี่ยถ้าแบบอยากจะมั่งคั่งเนี่ยต้องทำยังไง ต้องบอกก่อนว่าฐานะทางบ้านแฟนผมค่อนข้างมีสตังค์นะทำธุรกิจนะครับมี เงินระดับหนึ่งเลยนะซึ่งพอคุยกันเสร็จ topic เนี้ยพ่อเขาก็พูดสอนยาวนานมากป๊าป๊าเนี่ยสอนยาวนานมาก ซึ่งเขาจะเน้นถึงคำว่ากัดไม่ปล่อยนะกัดไม่ปล่อยนะครับ ซึ่งไม่ว่าคุณอยากสำเร็จด้านอะไร ผมเชื่อคำว่ากัดไม่ปล่อยเนี่ยนะครับถึงคำว่าภาษาอังกฤษก็จะมีหนังสือคำหนึ่งคือคำว่า grit อ่ะ GRIT อ่ะผมว่ามันก็แปลความหมายคือเนี่ยความกัดไม่ปล่อยความอึดถึกทนความแบบไม่ยอมอ่ะคือแบบกูจะเอาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งการลงทุนผมว่าคล้ายกันนะใครอย่าไปคิดว่าการลงทุนมันแบบมันง่ายแค่นั่งนั่งนอนนอนแล้วแบบมันสามารถรวยขึ้นได้อะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะศาสตร์ไหนเนี่ยคุณต้องลงทุนถึงจุดๆหนึ่งอ่ะคุณถึงจะสามารถทำได้ เหมือนตอนที่คุณปั่นจักรยาน เหมือนตอนที่คุณเริ่มฝึกขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนตอนที่คุณเริ่มฝึกว่ายน้ำเลย คือมันจะมีจุดแบบ learning curve ระดับหนึ่งที่แบบ ถ้าฝ่าตรงนั้นไปได้อะที่เหลือมันเป็นเทคนิคเพิ่มเติมแล้วที่คุณจะเก่งแค่ไหนอะแต่ถ้าแบบคุณแค่เอาแบบทำเป็นอะมันต้องฝ่าระดับไปอย่างหนึ่งนะครับ แต่เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่อะไม่สามารถฝ่าไอ้จุดแบบ learning curve ในช่วงนี้ไปได้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งผมขอเป็นกำลังใจให้เลยนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งของความรู้ ขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ฝ่าฟันแล้วแบบอยากเป็นอิสรภาพในการเงินให้ได้ไวนะเพราะว่าจริงๆสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าใครที่บุคคลที่สามารถเกษียณได้ก่อนวัยอันควรก่อนวัยเกษียณนะก่อนวัยอันควรแล้วนะครับเกษียณก่อนวัยเกษียณได้หรือเกษียณตั้งแต่อายุ 40 45เนี่ยผมเชื่อว่าคนเหล่านี้มีไม่ถึง 1% ของประชากรนะคือถ้าเราอยากจะเป็นแบบคนระดับ top และ top tier ระดับแบบไม่ถึง 1%เนี่ยผมว่ามันพลาดไม่ได้เลยกับนิสัยที่เราต้องมีคือความกัดไม่ปล่อยนะครับวันนี้ผมเอิญนักลงทุนอัลฟาหรือว่า Alpha Investor ก็ลากันไปก่อนนะครับใครคิดว่าดีก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันนิดนึงละกันนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ